เราจะมาทานอาหารเช้าก่อนกลับบ้านนะคะ อาหารเช้ามีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่เช้านี้คนเยอะมากนะคะ เพราะว่า มีงานค่ะ เขาก็เลยมารวมตัวกัน ขนาดนี้8 โมงเช้านะคะ เราลงมาไว แต่อาหารก็มีเยอะค่ะ พอ อาหารเยอะมาก ดูค่ะ วันนี้คนเยอะแยะมากมายนะคะ คนเยอะมาก อาหารมีทุกอย่าง มี egg มีเบคอน มีอาหารประเภทปลานะคะ ดูค่ะ คนเยอะมาก มองไปทางไหนก็คนเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่า เขาจะต้องรีบกลับกันค่ะ พอเสร็จงานแล้วทุกคนก็จะรีบกลับ รีบเดินทางกลับนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมาก มีอาหารมีหลายแผนกนะคะ มีหลายอย่าง มีแบบ มีของหวาน มีอะไรเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ นู่น นะคะ คนเยอะค่ะ คนเยอะ แทบไม่มีที่นั่งเลย นะคะ อันนี้ก็แผนก ของอะไรเนี่ย ของปลา อันนี้เป็นผลไม้ เป็นของหวานนะคะ เป็นผลไม้เป็นของหวาน เนี่ยคนเยอะเห็นไหมคะ ที่นี่มีชาวฟิลิปปินส์นะคะ 4 คนทำงานที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ฟิลิปปินส์น้องฟิลิปปินส์เขาทำงานที่นี่ด้วย เขาบอกมี 4 คน ก็จะมีช่วงเทศกาลนี่จะ ทำงานหนักหน่อย เสิร์ฟกันแทบไม่ทันเลย เก็บถ้วยเก็บชามแทบไม่ทันนะคะ นี่แผนก เป็นน้ำ ค่ะ นี่ก็เป็นพวก ที่ทาเป็นสีเตยเป็นพวกที่ทาขนมปังเป็นแยมนะคะ นี่แผนกน้ำค่ะ เป็นน้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล เจยน้ำฝรั่ง น้ำแอปเปิ้ลนะคะ มีค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นขนมปังย่างเอง ใครอยากย่างเองสดๆก็ย่างได้นะคะ แค่บอกพนักงานเขาก็ทำให้ค่ะ นี่ค่ะ มีของหลายอย่างมากเลยอ่ะ เพราะบางคนถ้าไม่ได้ซื้ออาหารเช้าเพิ่มก็ต้องมาซื้อนะคะ ถึงจะเข้ามานั่งรับประทานได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สถานีรถไฟนะคะ เพราะเราจะลงผ่านเดินผ่านสถานีรถไฟไปค่ะ นี่เป็นสถานีรถไฟนะคะ ซึ่งวันนี้คนพลุกพล่านมาก นี่ถ้าเราจะลงไป ถนนคานโจฮานก็ไปซ้ายมือค่ะ เห็นสีเขียวไหมคะ คานโจฮาน ซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งนะคะ ที่มีของขายเยอะมากของออสโลนะคะ คนเยอะแยะพลุกพล่านค่ะวันนี้ เพราะว่าคนต่างคนนักท่องเที่ยวต่างเดินทางกลับนะคะ นักท่องเที่ยวเดินทางกลับกันไป คนเยอะนะคะ คนเยอะค่ะ คนจะพลุกพล่านนิดหน่อย เพื่อไม่ให้เสียงรบกวนก็เลยต้องเอาแบบนี้ค่ะ นะคะ คนเยอะค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อตั๋วทางอินเทอร์เน็ตก็มาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะคะ นี่ซื้อตั๋วตรงนี้ นี่ตู้ซื้อตั๋วค่ะ ตู้ซื้อตั๋วรถไฟนะคะ นี่ตรงนี้เลย Billetter Ticket นี่ค่ะ ซื้อตั๋วตรงนี้เลยนะคะ มีทำตามขั้นตอนที่เขาบอก อันนี้เป็นลงมาจากข้างบนค่ะ เป็นชั้น 2 ของสถานีรถไฟออสโลนะคะ คนจะขึ้นไปนั่งทานอาหารเป็นร้านอาหาร นี่ค่ะเป็นตั๋วที่ก็ตู้ซื้อตั๋วค่ะ จะมีช่วงให้เลือกว่าเราจะไปไหนจากสถานีไหนไปถึงไหนนะคะ อันนี้เป็นทางลงไปที่จะไปขึ้นรถไฟค่ะ คือเราตั๋วจะบอกว่าเราจะต้องไปขึ้นช่องไหนช่องไหนสถานีไหนนะคะ แต่เราไม่ได้ไปรถไฟค่ะวันนี้เราจะต้องต่อรถทัวร์ เพราะว่ารถไฟเขาซ่อมราง เรามันยังไปไม่ถึงเมืองพอสเกรนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนั่งรถทัวร์กลับบ้านค่ะวันนี้นะคะ เราจะนั่งรถทัวร์ อันนี้เป็นในสถานีรถไฟจะมีร้านขายดอกไม้ อย่างคูปหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่ามีของทุกอย่างให้เลือกซื้อนะคะ นี่ 95 โคนดอกกุหลาบนะคะ มี 95 โคน มี 135 และ 200 โคนค่ะ 200 โคนจะดอกใหญ่แล้วก็สีสวยสดเห็นไหมคะ ช่อจะสวยงามมากนี่ค่ะ 200 โคนนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ สวยและหอมค่ะกุหลาบพันธุ์นี้ หอมมากนะคะ คนเยอะค่ะ คนเยอะ แล้วช่วงที่เราก่อนเดินทางเราก็สั่งอาหาร ถ้าไปนั่งในร้าน อาหารทั่วไปต้องรออย่างน้อย 2 ชั่วโมงค่ะ เวลาเราไม่พอค่ะ ก็เลยนั่งร้านนี้ค่ะ เป็นร้านอาหารของเตอร์เกีย นะคะ อาหารของตุรกีก็ทำเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นข้าวห่อหมกนะคะ เดี๋ยวเราก็ไป bus station ก็คือสถานีรถบัสนะคะ นี่เป็นสถานีรถบัสค่ะ สถานีรถบัสจะ นี่ค่ะ เราก็จะดูมันก็เหมือนขึ้นเหมือนจอมอนิเตอร์ให้เราดูว่าเราจะไปไหน ออกเวลากี่โมงยังไงนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่ได้ซื้อตั๋วเหมือนกันค่ะ ก็มาซื้อที่นี่ได้ มีตู้ซื้อตั๋วค่ะ นี่ตู้ซื้อตั๋วนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกอยู่ ถ้าเราทำไม่เป็นจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเราอยู่ มันจะมีไปอาเลนดาน ไปถึงสุดนู่นค่ะ ไปไกล ไปถึงคริสเตนสัน แต่เราจะลงระหว่างทางนะคะ เราจะไปขึ้นรถ A12 ค่ะ A12 นะคะ เราจะขึ้นรถ A12 นี่เจ้าหน้าที่ก็จะมาคอยช่วยเหลือ ถ้าทำไม่เป็นเราก็บอกเขาได้ค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยเยอะนะคะ มีเห็นแค่คนเดียวค่ะ วิวข้างนอกก็สวยนะคะ เราจะไปขึ้นรถกันนะคะ ขึ้นรถกลับบ้านค่ะ นะคะ เราจะขึ้นรถกลับบ้านแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ มีอะไรก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะพาชมสิ่งดีๆ ต่อไปอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ